สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะที่เขามาหับส้ม คนน้อยก็มีแต่อยากไปพี่น้องเอ้ยบ่อยู่บ่อนเก่า โอ้สี่ไปผู้ ทางไห้หน้าผู้อื้ออื้ออยู่ให้แม่พาไปนะพี่น้องเอ้ยบ่พาไปก็บ่แล้วเด้พาลงมาแต่เที่ยงให้อยู่เที่ยงก็บ่อยู่ พาย่างเลาะ ฮะถ้าแม่ได้หยังมาเนาะ เที่ยงเลยอยู่อยู่
น้อยจะลงไปเอาเฮ็ดจะไม่ถึงหน้าเกี่ยว
อืม
มาแล้วโหด
เฮ้ย เฮ็ด อืม แม่ก็มากินข้าว มีแต่อยากไปแม่เอ้ยบ่ห้ามบ่อยู่เลยนี่ มันบ่อยู่มีแต่อยากไปทั้งผู้ มันบ่มีหมู่เล่นนะมันบ่อยู่เที่ยงนะกะ มีแต่อื้ออื้ออยู่ มีแต่แอบ คันพามาเลาะนี่ใครแน่นี่ไปทางไหนลูกมันแดด ให้น้อยเล่นน้ำสักแนวนี้ บ่มีหมู่
ตื่นนอนบ่จัง
ตื่นแต่เฮิงแล้วกินข้าวแล้วแล้วแม่ป้อนข้าวแล้วแล้วแล้วบ่อยู่บัดนี้ ลมแน่ ไปนี่แล้ว จ้อง นี่เอ้ยมันอยู่น้ำน้องแน่น้องบ่มีหมู่นี่น้องบ่อยู่เด้นี่ เพิ่น จักเป็นหยังนี่ นี่มีแต่สีอันนี้แหล้วพี่น้องมีแต่สีไปนั่นนี่เอออยากไปทางไหน จักสิไปไสแม่วะ ใช้เป็ดเออเบิ่งเป็ดเออเบิ่งเป็ดเบิ่งเป็ดบ่ เออได้มาแล้ว
สวัสดีป่าลุ
มืดแท้แล้ว
ง
เออแม่ แม่อุ้มบ่ให้แม่อุ้มบ่อะ แม่อุ้มค่ะ แม่เมื่อย <laughs> แต่ว่าเอาปากหามบ่เมื่อยพี่น้อง เมื่อยคือบ่อยู่นี่แหละ ขนังเขาหมอกแข็งแม็กอยู่กะเออ ใช่อยู่ เอ้ยอย่าไปบายได้นี่มันแหลมนี่ลูกนี่เนี่ยนะถ้ามือน้องไปขูดนะมัน ได้นี่
คมนะ
มันคมมันแหลมเป็นเหล็ก
เป็ดน่ะเริ่มใหญ่ละ
แม่น
เป็ดผูเพิ่งไปได้เนาะสิขาด้า
เฮ็ดผูน้องเนยอยากบ่เกี่ยวเขาแล้วสิปิ้งให้กิน
ข้าบ่เคยกินเป็ดจะเทียได้
เอาเห็นพ่อเกี่ยวแล้วบ่เบิ่ง เบิ่งเขาจะพาน้องออกมาเด้อมันแดดเด้อนี่ ยังเขียวอยู่ยังบ่พอเกี่ยวดอกอันนั้นก็ บางห่วงก็พอเกี่ยวอยู่บางห่วงก็ยังเขียวอยู่เด้ เขาเจ้าฮะ มันบ่อยู่ นี่มีเอื้อยเลยใครแน่แล้ว
ที่บ้านมือ
สิบาทเมื่อได้ดึงให้น้องซะดึงเอาปลายมันน่ะต้นบ่คมน่ะให้น้องถือซะ
มันหนุ่ม
นุ่มอยู่
หนุ่ม
เอานี่ออกใส่ยำบาดยะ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  ยะยะยะ ดึงออกดึงออกเลย อ่ะ
เอา
อ่ะ
ว่าไปเล่นทางไหนก็ได้
นี่เอารถเอารถเอาตัวนี้แล้วมันสิบาดมือมัน
โอ้ย เห็นเลยแล้วหัว
<laughs> เห็นเอื่อยแล้วหัวแม่ เอื่อยบ่อยู่ได้เมื่อวานก็บ่อยู่ไป เข้าบ้านบ่น่ะนี่
ไปบ้านเราบอก
น่ะชาได้จ้ะ
นั่นน่ะจะคือไปจะคือเปิดแผล
บ่
อาจารย์อยู่บ้านเราบอกโหดทุ
เออยังบ่มาบ่
ว้าวคนนะ คน เห็นเลยคนคนวะเนาะ
นัชชาเมื่ออยู่บ้านเราขูดแล้วบ่บัดนี้ สิมาอยู่
เห็นคนคนวะเนาะ
บ่คนบ่เอาได้ บ่เอาบ่ให้เฮ็ดให้น้องเฮ็ดได้มันคนคาย นัชชาเมื่ออยู่บ้านเราขูดแล้วบ่ อ่ะลองสิมตามันอ่อนอยู่ดอก อ่ะถือเล่นซะ ก็เสียเลยน่า มีเอื่อย บ่เฒ่าเด้จ้ะ บ่เฒ่าไม่เฒ่าเด้
จะดู
ขึ้นมากินข้าวบ่นี่โอ้บักหยาเด้นี่บักหยาเด้เนย หยาปัดสูงหนองนี่ ปะมันได้หิวข้าวแล้วบ่จักเรียกพ่อเฒ่าขึ้นมาแล้วค่ะพ่อเฒ่ากันก็ได้
ใช่ปะอุ้ยกินยังน่ะ
บ่กินได้ลูก
กินยัง
บ่ได้กินดอก
บ่นี่น่ะเสียงเป็นหยัง นี่
พ่อเฒ่าขึ้นมาแล้ว
จะไปกัด
เบิ่งแม่ไปเอาบักถั่วกันเด้อ
จ้องคือว่าจะจับอยู่
น้ำปลาไว้ บ่เอากะยาบ่กั้งกะยา ล่มเนาะมื้อนี้
มาออกแดดแน่
ตากแล้วมันน้ำพัดตากแล้วมันแดดแห้งแล้วนี่มัน7 8 9 โมงเลย มันร้อนแล้ว
พอปูมานี่ ตึงตึงตึง อาปูไว้ด้วย อาปู
น่ะปูมาแล้วปูมาแล้ว น้องอาจารย์ไปอยู่น้ำพออีกแล้วพี่น้องเอ้ย ดูแต่น้องเนย เฮ้ย <laughs>
ได้ยังอ่ะ
ป้าป้าไปกินข้าวป้า
พอได้ค่ะ พอดาว
มาหลังผมมาว่า
อ่ะไปกันไป เก็บถั่วพี่น้องเมื่อวานนี่เก็บจนมืด เนี่ยเมื่อวานเราเก็บ ไปกิน พอได้กินถั่วก็ได้ โอ้ยยังมากัดมัน ทำนี่ก็กินปันได
ไปไปเบิ่งเกมปะไปไป
อยู่ มีแต่อื้อสี่ลงทงหน้าอย่างเดียว มันหูจักกับคนอยู่ทงหน้า
เออ สวัสดีพี่น้องมากินข้าวปั้นข้าวเช้า
มากินเลยมากินมึงไม่น่าเอาหม้อ
เจ็บแขน
พอแล้วคุณไป
จังแล้วพอดาวก็ห้องอยู่เมื่อห้องมาแล้ววะ
ปวดแขนบังคับหน่อยเด้
เค้นไม่น่าบอกเขาได้เด้อ
มันบ่อยู่มันบ่อยู่
เค้นแล้วมันมาอยู่หรอไม่เลย เค้นหน่อยนี่นะ
จนเปื่อยเนาะ
ปวดแขนกับอยู่เฮ้ย มามามาไปหาพ่อเนี่ย
เอามันควรนะ
ไปหาพ่อปู่แล้วมันอยากไปหา
จะไปล้างมือก่อนเด้อ
หลังกินข้าว
มันยังขึ้นตักพ่อปู่เลย
อยู่แม่บ่อยู่บ่
อ้าอยู่นะพ่อใหญ่ จำป้อยมึงดูมันบ่ได้เพชรดอก
มันบ่มีใครอีกแหละ
มันจะเหมาะจ้ะ มือใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอย่าหาหมูแล้วไป
ตู้เคยดิ แม่ไม่อยากจะสวมบู
บ่อยากนะ
บ่กิน
เก่งอีก
นี่นี่นี่อะเยอะอะเยอะเยอะ เยอะเยอะ เยอะเยอะจริงเด้อเด้อเด้อ เด้ออะเด้อเด้อ
เนี่ยมือเอื้อกิน อ้ามันจะกินชิ้นมือเอื้อยบ่
มันแบบทางไม่น้อยสบายอยู่
มันลายมือมันสุกเนาะ
สมสัวเป็ดมัน เขาเนี่ย
ทุกคนจะกินเนื้อ เจ้าบุญปากบุเทิงห้าที่มากิน
ยัง
กินงัว เนื้องัวมันกิน มันจะงงโอ้ย ว่าอีหยังก็
เขาก็บ่มีสิทธิ์ยังเลย
ลงข้างในมัน
สีมันนี่ตอนเพลนพูดเขาฉลาด
ก็บอกเอาเหลือมากิน
มันก็เลือดไปแล้วมา เป็นถุงยาง ปรุงเรียบร้อยแล้ว โอ้ยยังบอกกินแล้ว
อ้าว
มากินอะไรเด้ เอาไปเอาหนึ่งมาสัก
มันจะกินกับเขาบ่
บ่แล้วเจ้าแล้ว ตอนก่อนนะคะ ใส่ขวดมัน
ดูกันนะ เอาดูอ่อน
ยังคือ
มันต้มเนาะจนเปื่อยบ่
ก็แสบไปเลยนี่ตัวมันอ่อนนี่
ป้าของเขากินกับกิน
กินข้าวเชิญ น้ำปุ่นเนี่ยน้อยหนึ่ง
แซ่บแซ่บ แซ่บหน่อย
ชอบ
แซ่บอยู่บ่
ชอบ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 
เห็ดบ่เข้มมาแล้วเนาะ
ลูกจังเลยนะเขาได้ไม่น่า
เดินหามันแน่มึงนะ
จะเห็นหมู
สวัสดีปะลุงลูกสวัสดีปะลุง
สวัสดีป่าลุง
เห็นกันเลย
บ่ปากเลย น้องเขาหมอกเลย แล้วคอย
นี่สิขั้นแค้นเพิ่นแน่น่ะเห็นบ่แค้นแดง
น้ำแข็งอันนี้นะ
มันคายนี่นี่มา
บ่หมดแดงกัดมัน
นั่นนั่นนกเบี้ย
หมดแดงมาแล้วถ้าไปเรียนเมื่อวาน
บ่บอก
กินบ่กินมาก่อนเลยยิบให้น้องกินมึงด้วยนะ
น้ำปลาน้ำมันด้วยค่ะ
น้ำเขานั่นนะ
ใช่
เอาให้เขากินให้มันกินไปเนี่ย อยู่น้ำแม่บ่ อยู่น้ำแม่อยู่น้ำปู
นั่น
หนังแนม
เปิดช่อนุ่มไปลูกมึงสิ
จักรยาน
เปิดกระตามนุ่มบะมีดอก มันมาขั้นนะเนี่ยมึงดูค่ะมันเก่าน่ะ
ทายาหายแล้วมาอยู่น้ำแม่มะปูกินข้าวสุกแขบมะ
อ่ะ
มันคายเด้อ เป็นไงคายเพื่อนผม
เออมา
ใส่หมวกนะ
เอาหมวกให้เลย
เอาไว้ซะก่อน
ไปก่อนลูกกินข้าวแล้วจะใส่ลูก
ยืนยืนยืนนั่งใกล้นั่งใกล้นั่งใกล้ นั่งใกล้นั่งใกล้
อ่า
นั่นนั่นครับที่ตั้งไข่เลย
อ่า
ตั้งไข่ร่มเร็ว
ตั้งใจดมมาให้กินนม แกปูบางหันแต่ปูบางหันมันตกหล่อง พอได้มันออกมา มันตายแล้ว ปูตายเลย ปูตกล่องตกล่องตกล่อง
ให้ลูกหลง
บุญ
หมักบูกระเพราปะ
มากินหอยเชียวว่าแบบ
จักมือเสียสิมา
จะเอาสองโมงเหรอวะ
มันบอกว่า อีกสองมือไปเอาบ่
เราบอกมัน คือพอก่อนอ่านแล้วก็ เราเพิ่งมาเห็นพอนี่พออีกก่อนสองโมง สองโมง เอามาเอา
ไอแดงเพิ่นบอก
พออีกสองสามมือมาเอา เขาก็บ่ให้อยู่เลยได้แม่เนาะ
แม่ก็บอกให้เดี๋ยวนี้
หนูเขาเกี่ยวแล้วบ่เขานะเนยนะแม่ตู้เกี่ยวแล้วบ่
แล้วก็หึ
โอเคแล้วแม่เขาเกี่ยวเขาแล้วให้อยู่ล่ะ เป็นเรา
เรือจะให้บ่
มันก็
เรือร้ายให้บ่ไม่ใช่แหละ
หายแล้วหาย
เกี่ยวแล้วเขาชูนตกเสือกมันนึง
นั่ง
สวัสดีพี่น้อง
เขาเจ้าห้องไปให้เขาเกี่ยว
ไปแล้ว ตัวก้มน้ำลังมันคือยังเขียวตัวชุบก่อนก็มี
แม่นเลยแล้วก็ไปเบิ่งมันโตซุกกับซุกโตยังเขียวก็ยังเขียว
ตัวออกที่ลังก็มี มันเป็นข้าวเจ้ามันเป็นข้าวเหนียว
ข้าวเจ้านะเบิ่ง ยังบ่เสมอ
เอาไว้ เนื้อปลาตัวหนึ่งเหรอ
นี่แยงนะ
นั่นแยงได้ปริยามนั่นได้ให้หน้าได้มันมาแต่น้องแคบมาดิ น้องให้หน่อยนะ
ไปยัง
เมื่อปลาคอเขาเกี่ยวเขาได้ให้หน้าดิ
กบกับเต้นได้บ่เนาะ
กบบ่ได้พยายามแหน่บ่ได้มือแบบ
ยังเกี่ยวทั้งโน้นพี่
เกี่ยวอยู่พี่เด้ให้ตัวปากกา ให้ปากกาให้ดิเกี่ยวถึงโน่นมันก่อน แต่มันยืนน่ะ
ถ้ามีคนร้ายแบบอยู่
เฮ้ยบ่ต้องลงไปยา เกี่ยวว่ามาแล้วบ่
ลงไปนะ
นี่น้ำนอก
ลงไปกับยาอยู่น้ำนอกแล้วอยู่น้ำนอกแล้ว
พอกันคลิปหน้าเด้อปะลุงขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาส่งสบายดี